โอ้เฮ้ยสุดยอดเลยนั่นมันพวกหัวกะทิของโรงเรียนเราใช่ไหมเนี่ยโอ้โห เฮ้ เจเกอรี่อะ ฉันเคยได้ยินตำนานของเขามานะฉันไม่คิดเลยว่าเขาจะมาเข้าร่วมการแข่งขันระดับสถาบันด้วยอ่ะเป็นไปไม่ได้นะนี่เราน่ะถูกขอให้ต่อสู้กับนักเรียนชั้นปี3ก่อนเหรอ เอ้ยนี่ฉันรู้สึกว่าเอาชนะไม่ได้แน่เลยอ่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็นักเรียน10คนเมื่อตะกี้ได้รับการเลื่อนตำแหน่งโดยตรงโดยที่ไม่ต้องเข้าร่วมรอบน็อกเอาท์ในรอบแรก เอ๊ะอะไรนะไม่จริงนะ น่าเสียดายชะมัดฉันน่ะกังวลว่าพวกเขาจะแข่งขันกับนักเรียนปี3แต่ว่าจริงๆแล้วพวกเขาน่ะได้ก้าวนำพวกเราและทิ้งพวกเราเอาไว้ตามลำพังแบบนี้ ถ้าอย่างนั้นก็คงทำได้แต่โทษตัวเองที่ไม่อยู่ใน5อันดับแรกนั่นแหละนะแต่ว่าพวกเราน่ะก็เปรียบเสมือนกับพี่น้องในหอพักเดียวกันนะไม่มีประโยชน์หรอกที่พวกเราจะพยายามจัดอันดับร่วมกันกับพวกเขาฉันน่ะมั่นใจว่าฉันสามารถเอาชนะตันได้แน่ เอาตามนั้นก็แล้วกันนะ กฎของรอบคัดออกรอบแรกคือนักเรียนชั้นปีที่2และ3ของ Battle Royale จะแข่งขันแยกกันและแต่ละเกมจะได้รับการเลือกตำแหน่ง5คนไงเป็นการต่อสู้ที่บ้าบิ่นกันไปไหมเนี่ยแบบนี้พวกเราได้ขัดแย้งกันเองแน่เลยอ่ะต้องสู้กันเองเหรอ ถ้างั้นนักเรียนคนนั้นเธอน่ะดูไม่เลวเลยนะก็ไปข้างหน้าสิ เอ๋ ผมเหรอ ในรอบคัดเลือกนักเรียนทุกคนจะใช้ได้เฉพาะอาวุธที่จัดเอาไว้ให้ในสถานที่จัดงานเท่านั้นกำไลแต่ละเส้นของพวกคุณจะได้รับคะแนนร่างกาย100คะแนน ถ้าหากว่าถูกโจมตีแล้วก็จะเย้ย จะเอ้ย HP ของพวกเธอนั้นก็จะลดลงมา ถ้าหากว่าเสริมพลังเข้าไปในการโจมตีความเสียหายก็จะเพิ่มขึ้น ตามลำดับถ้าพวกนายใช้พลังป้องกันค่าความเสียหายมันก็จะลดลง และเมื่อค่า HP ลดลงจนเหลือศูนย์พวกเธอก็จะถูกกำจัดออกและเคลื่อนย้ายออกไปจากสนามในทันที อ่ะฮะมีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย เอาล่ะพวกเราน่ะขอให้นักเรียนปี2เตรียมตัวก่อนก็แล้วกันนะ ทุกคนวางอาวุธเอาไว้ที่ห้องเก็บของเลือกอาวุธที่เหมาะสมและขึ้นเวทีได้เลย ขึ้นเวทีแล้วก็ใช้สมองซะอย่าให้โอกาสไอ้หมอนั่นเด็ดขาดเข้าใจไหม เข้าใจแล้วเลยนะ งั้นใช้เจ้านี่ก็แล้วกันดาบนี่น่าจะเหมาะสมกับฉันแล้วนะโอ้เจ้าเอ๋ยอย่างน้อยโซ่ก็เป็นโลหะแล้วนะ ในเวลาต่อมานั้น สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทั้งหลายยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันโรงเรียนแอฟริออนในตอนนี้นั้นพวกเราได้มาถึงนัดแรกของการแข่งขันระดับสถาบันเป็นที่เรียบร้อย ขอเชิญผู้เข้าร่วมการแข่งขันเข้าสู่สนามได้ ฮะนี่มัน โอ้ยเอาเลยเอาเลย สู้กันให้ดูหน่อยสิเอาเลยบวกกันหน่อย เมื่อค่า HP ถึง0ผู้เล่นจะถูกคัดออกจนเหลือเพียงแค่5คนสุดท้ายในสนามเท่านั้น คนเยอะมากเลยนะเนี่ย แล้วฉันจะทำยังไงดีล่ะฉันรู้สึกว่าประมาทขึ้นมาแล้วยังไงก็ไม่รู้ ในเมื่อผู้เล่นพร้อมกันแล้วก็มารอดูกันได้เลย <laughs> ได้เวลาแสดงความสามารถแล้วนะไอ้หนู ขอประกาศแมตช์น็อกเอาท์คู่แรก เริ่มได้ อย่าเฮ้ยรมไรหน่อยเฮ้ย ฮะ จะพวกบ้านี่ เฮ้ย เฮ้ยดูเหมือนว่าจะวางแผนกันเอาไว้เรียบร้อยแล้วสินะ เอาละทุกคนไข่หมอนี่ก่อนเลยโอ้ได้เลย ครั้งนี้ฉันจะต้องเอาคืนทุกสิ่งทุกอย่างที่นายได้ทำกับฉันเอาไว้ พูดเรื่องไร้สาระจริงๆนะแกเนี่ยเฮ้ย อะไรเนี่ยฮะ เฮ้ยยายดอนสะดอนนี่ เฮ้ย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  เฮ้ยพวกนายทำบ้าอะไรเนี่ยมองกันดีๆหน่อยสิจริงจังหน่อย ขอโทษนะ ก็เจ้านั่นน่ะมันเร็วมากเลยนี่นา ไอ้เจ้านี่อะไรกันเนี่ยทำไมแรงแกเยอะอย่างกับสัตว์ประหลาดเลยเนี่ย นายควรจะขอบคุณฉันหน่อยนะที่นายน่ะถูกฉันกำจัดเป็นคนแรกอย่า เฮ้ย เซบาสเตียน ไม่จริงนะ โถไว้ โอ้โห ในเวลาเพียงแค่นี้ผู้เล่นที่ถูกคัดออกคนแรกของเกมได้ปรากฏขึ้นมาแล้วครับ เฮ้ย โถไว้ เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังรออะไรอยู่นะฮะพวกแกน่ะ ไง พวกแกน่ะ ก็มาลุยพร้อมกันเลยสิ เข้ามาเลย